โอเค สวัสดีทุกทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะต้องทักทายให้ครบทุกคนนะ
สวัสดี
ใครยังไม่ทักทายมาอ่ะสวัสดีเร็ว ต้องทักทายให้ครบทุกคนนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
เดี๋ยวอะไรจะขนาดนั้น
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะ
สวัสดีค่ะ
โอเค โอเค น่าจะครบแล้วแหละ อืมปสี่นี่เนาะ โอเคนะคะอ่าสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ชั่วโมงสุดท้ายของสัปดาห์อ่าชั่วโมงสุดท้ายของสัปดาห์แล้วเราจะได้พักผ่อนแล้วใช่ไหมคะเสาร์อาทิตย์อ่าแต่ว่าบอกข่าวดีก่อนเลยว่าวันนี้อาจจะมีการบ้าน <laughs> อาจจะมีการบ้านแล้วก็เป็นชิ้นงานที่เก็บคะแนนนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้ให้นักเรียนเตรียมไว้สองอย่างนะคะอ่านั่นก็คือหนังสือของเราก่อนและก็สมุดนะคะ สมุดคุณครูจะใช้ทั้งหมดประมาณ หนึ่ง สอง สาม หน้านะคะ ทุกคนประมาณสามหน้านะคะ สมุดคณิตศาสตร์ของครูแอนที่เคยเปิดไว้อะค่ะ แล้วทุกคนเอามาทำต่อนะคะ เพราะว่าเราจะใช้เล่มเดียวกันนะคะอ่ะโอเคนะคะ ทีนี้ในส่วนของวันนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเริ่มเรื่องในหนังสือก่อนนะคะอ่าในหนังสือของเราวันนี้ต่อจากเมื่อวานเนาะอ่าเป็นเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาค่ะทุกคน วันนี้ในตัวอย่างหนังสือให้ทุกคนเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ และ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ค่ะทุกคน ทุกคนดูเหตุการณ์ต่อไปนี้นะคะอ่าเหตุการณ์ต่อไปนี้เป็นโจทย์ปัญหา เขาบอกว่านะคะ ตาลนะคะอ่ามีตัวละครชื่อตาลแล้วนะคะ รับจ้างนะคะล้างรถคันละ สี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็ได้เงินทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ถามว่าตาลล้างรถได้กี่คันค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะไปเข้าสู่กระบวนการแก้โจทย์ปัญหาค่ะ ขั้นที่หนึ่งเลยนั่นก็คือขั้นของการทำความเข้าใจโจทย์ค่ะทุกคน จะเป็นขั้นนี้นะคะ ทำความเข้าใจโจทย์ ซึ่งเมื่อสักครู่นะคะ เขาบอกว่าทำความเข้าใจแบบไหนหนึ่งเลย โจทย์ปัญหานี้มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั่นเองนะคะ อย่างเช่นในเรื่องเรื่องนี้ก็จะเกี่ยวกับใครคะ เกี่ยวกับตาลในการทำอะไรเอ่ย ล้างรถใช่ไหมคะ แล้วก็ล้างรถกี่คัน ล้างรถหนึ่งคันนะคะ เขาจะได้เงิน อ่า เป็นจำนวนก็คือ สี่สิบ บาท ทีนี้ตาลเขาได้เงินจากการล้างรถทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แต่เราไม่รู้ว่าล้างได้กี่คันนั่นเองนะคะ ในที่นี้ก็คือในส่วน
ยี่สิบแปดคันครับ
อ่า ในส่วนของที่เราจะต้องไปแก้ปัญหานะคะ ในขั้นตอนที่สอง นั่นก็คือขั้นของการวางแผนนั่นเองค่ะ ว่าเราจะใช้วิธีการอะไร ซึ่งในที่นี้ถ้าไม่ทราบเกี่ยวกับว่าได้กี่คัน เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องเอาไปหารนั่นเอง และก็ขั้นตอนต่อมาก็คือในส่วนของแสดงวิธีทำค่ะ ทุกคนก็ตั้งหารโดยตัวตั้งนะคะ จะต้องเป็นจำนวนที่มากกว่าเสมอนะคะ ในวิธีการหารนะ อ่ะ ต่อมาขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เมื่อลงมือทำเสร็จก็จะเป็นขั้นของการตรวจสอบนั่นเองนะคะ ตรวจสอบความสมเหตุสมผลว่าอ่ะ จากการล้างรถ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท และได้เงินเนี่ย เขาล้างรถได้ทั้งหมดเป็นจำนวนกี่คัน ยี่สิบแปด คันใช่ไหมคะ ตรวจคำตอบโดยใช้หลักของการคูณนั่นเอง ซึ่งคำตอบออกมาก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องจึงเป็นความสมเหตุสมผลของคำตอบนั่นเอง นี่คือหลักการคร่าวๆนะคะ ในการแก้โจทย์ปัญหา บอกไว้ก่อนเลยว่าทุกคนจะต้องเจอแน่นอนในระดับชั้นต่างๆนะคะ ไม่ว่านักเรียนจะขึ้นป ห้า ป หก ม มัธยม ต้นมัธยมปลาย หรือว่าแม้แต่ระดับในที่การศึกษา เอ่อ ใหญ่ๆ สูงๆขึ้นไปในระดับสูงไปนักเรียนก็ต้องเจอการแก้โจทย์ปัญหา หรือแม้กระทั่งในชีวิตประจำวันของนักเรียน นักเรียนก็จะต้องมีการแก้โจทย์ปัญหาอยู่ทุกวันนะคะ อย่างเช่นเดินไปตลาดอย่างเงี้ย อ่ะ ก็เป็นปัญหาแล้วว่าเราจะไปซื้ออะไรใช่ไหมคะ แล้วก็ อ่ะ คุณพ่อคุณแม่ใช้เราไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะวางแผนแล้วว่า เอ๊ะ เราต้องซื้ออันนั้น ซื้อสิ่งของนี้ ซื้อ เอ่อ กี่อย่าง สองอย่าง สามอย่าง เป็นเงินเท่าไหร่ หรือว่าเราต้องจ่ายค่าอะไรบ้าง แบบนี้นะคะ คือการแก้โจทย์ปัญหา อันนี้นำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันของพวกเราได้เลยนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ทีนี้เราจะเข้าสู่ในส่วนของแบบฝึกหัดของเราค่ะ ให้ทุกคนเปิดหนังสือไปที่หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ต่อเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวเรามีงานในสมุดต่ออีกนะคะ เตรียมอุปกรณ์นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ที่เป็นงานในสมุดก่อนนะคะ นั่นก็คือดินสอนะคะ ยางลบ แล้วก็สีนะคะ แล้วก็สมุดเว้นไว้สามหน้านะคะ ทุกคน สามหน้าจะเก็บคะแนนนะคะ ในรอบนี้ อ่า โอเคนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราดูแบบฝึกหัดของเราก่อนในหน้าที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะคะ เดี๋ยวจะไม่เสร็จเอานะ อ่า ข้อหนึ่งนะคะ เราไปดูวิธีการแก้โจทย์ข้อแรกค่ะ ข้อหนึ่งโจทย์บอกว่า
หน้าที่ ครับ
อ่า หนึ่งร้อยเก้าสิบหกค่ะ ร้านผลิตปลาทูนึ่งนะคะ ต้องนึ่งปลาทู สองพันสองร้อยห้า ตัว เมื่อนึ่งแล้วนะคะ จัดใส่เข่งเข่งละ สาม ตัว ได้ทั้งหมดกี่เข่งนะคะ จากประโยคนี้นักเรียนก็ต้องไปตั้งเป็นประโยคสัญลักษณ์ก่อนค่ะทุกคน ซึ่งประโยคสัญลักษณ์ที่เราได้นะคะ ก็จะเป็นจำนวน สองพันสองร้อยห้า นะคะ หารด้วย อ่า หารด้วย สาม นั่นเองนะคะ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวเราจะไปแสดงวิธีทำพร้อมๆกัน อ่ะ ก่อนอื่นเลยนักเรียนก็ตั้งหารก่อนนะคะ อันนี้เป็นการทดในสมุดอีกสมุดเล่มหนึ่งนะ ทดด้านนอกนะคะทุกคน อ่า สองพันสองร้อยห้า ค่ะ ช่วยกันหารค่ะ หารด้วยสาม อ่า หลักแรกข้ามไปค่ะ ไม่มีนะคะ เป็นศูนย์ไม่ต้องใส่ ต่อไป สาม คูณอะไรแล้วได้ ยี่สิบเอ็ด เอ้ย ยี่สิบสองค่ะ
สาม
อ่า ใกล้เคียงคือ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด
เจ็ด
อ่า ลบกันเหลือ หนึ่ง ใช่ไหมคะ
หนึ่ง
อ่า ดึงศูนย์ลงมา สาม เท่าไหร่ได้ศูนย์ ใกล้เคียงเลยคือ
สาม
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 สาม เป็น เก้า อ่า
เก้า
ลบกันเหลือ หนึ่ง ค่ะ ดึง ห้า ลงมาค่ะ สาม คูณอะไรแล้วได้ สิบห้า
สามห้าสิบ
สาม
ห้า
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 สามห้าสิบห้า
โอเค เสร็จจบแล้วข้อนี้คำตอบคือ เท่าไหร่คะ เจ็ด
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
ร้อย
สามสิบห้า
ห้า
สามสิบห้า นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเราก็สามารถสรุปคำตอบได้ว่าข้อนี้จัดปลาทูใส่เข่งได้ทั้งหมดเป็นจำนวน
ห้าค่ะ
เจ็ดร้อยสามสิบห้าเข่ง
ต้องใส่สี่เหลี่ยมข้างหลังผลหารนะคะ
ไม่ต้องค่ะ ต้องใส่เป็นจำนวนได้เลยค่ะ นี่ต่อไปข้อที่สอง ไม่หมายถึงว่าอย่าคาดหวังเกมคุณครูเยอะ เตรียมไม่ทันแล้วทุกคน จริงๆมีเยอะมากนะคะ แต่ว่าเนื่องด้วยเวลาจำกัดแล้วก็การเรียนออนไลน์มันทำให้เล่นยาก เดี๋ยวเอาไว้เวลาเหมาะเจาะก่อนเนาะ อ่า ต่อไปข้อสองค่ะ สนามกีฬานะคะ มีที่นั่งสำหรับผู้ชมกีฬาก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ ที่นั่ง แบ่งเป็น เก้าสิบแปด แถวค่ะ แต่ละแถวมีที่นั่ง เออ มีกี่ที่นั่ง อ่า ไปดูวิธีทำก่อนเลย ตั้งประโยคสัญลักษณ์ค่ะทุกคน จำนวนนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ที่เราได้จะเป็นนะ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ หารด้วย เก้าสิบแปด ค่ะทุกคน ตอนนี้ยังอยู่กับคุณครูไหมคะ ส่งเสียงหน่อยเร็ว เก้าสิบแปด ค่ะ อ่ะ เก้าสิบแปด คูณอะไรแล้วได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มีน่ามีนะ ต้องเป็น
หนึ่งค่ะ
อ่า ต้องเป็นหนึ่งเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยว standby เครื่องก่อน อ่ะ ต้องเป็นคูณด้วยหนึ่งแล้วได้เก้าสิบแปด อ่ะ โอเค หนูจัดการลบกันค่ะ เหลือเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ลบด้วยเก้าสิบแปดค่ะ
ยี่สิบสี่ค่ะ
โอเค เหลือยี่สิบสี่ค่ะ
ยี่สิบ
มีเสียงน้องบองมาเหรอคะ อ่ะ ต่อไปดึงห้าลงมาค่ะ ดึงห้าลงมาตัวนี้ เก้าสิบแปด คูณอะไรนะ อ่ะ คูณสี่ได้ไหม
สองครับ
เอ้ย คูณสี่เกิน อ่ะ คูณสามได้ไหม คูณสามก็เกิน
ไม่ได้
อ่ะ คูณสองค่ะ
คูณสองค่ะ
คูณสองค่ะ ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยเก้าสิบร้อยเก้าสิบหกค่ะ
อ่าหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ลบกันเหลือ
สี่สิบเก้าครับ
อ่า เหลือสี่สิบเก้า แล้วก็ดึงอะไรลงมา ดึงศูนย์ลงมาค่ะ
เก้า ศูนย์ค่ะ
อ่า เอ๊ะ คูณอะไรนะเมื่อกี้ สี่ร้อยเก้าสิบ อ่ะ เก้าสิบแปด คูณอะไรเร็ว
คูณสี่ครับคูณสี่
คูณสี่ได้สามร้อยเก้าสิบสอง อ่ะ คูณใหม่ คูณใหม่ ลองคูณห้าดิ เป๊ะพอดีเลยอ่ะ
คูณห้าได้
คูณห้านะคะ จะได้เท่ากับ สี่ร้อยเก้าสิบ พอดี คำตอบก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
นั่นเองค่ะ แต่ละแถวนะคะ ก็จะมีที่นั่ง
เป็นน้องบอกต้องเต้นด้วย
อะไรนะคะ เออ น้องบองต้องเต้นด้วย ใครเป็นน้องบองอ่ะ เป็นกระแสอีกแล้ว
ขิงค่ะ
ณัฐพันธ์
ขิงค่ะคนที่ปาเสียงคนแรกอ่ะ
อ๋อ ณัฐพันธ์เจ้าอุรัสยานี่นาเปลี่ยนชื่อ
แล้วจะ
ต่อไปข้อสามเดี๋ยวจะไม่
จากเลย
รู้สึกขี้เกียจขึ้นมา
อ่า เดี๋ยวจะไม่เสร็จนะคะ ข้อสามนะคะ ทุกคนเป็นเรื่องของพ่อค้าขายโจ๊กค่ะ ขายชามละ สามสิบห้า บาท จะบอกเลยว่าข้อสามเขาให้มาสองอย่าง นั่นก็คือขายโจ๊กได้ประมาณกี่ชาม แล้วก็ขายได้จริงกี่ชามค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้ว อ่า เราก็ต้องไปดูค่าประมาณก่อนเลย จากโจทย์ค่าประมาณนะคะ เป็นจำนวน เอ่อ ห้าพันแปดร้อยสิบ ถ้าเราจะประมาณให้เป็นจำนวนเต็มพัน ก็จะได้เท่ากับ หกพัน นะคะ ทีนี้ในส่วนของตัวหารค่ะ ตัวหารคือชามละสามสิบห้า
หกสิบ
บาท ก็กลายเป็นชามละ สี่สิบ บาทค่ะ
สี่สิบสี่สิบ
อ่าโอเค สี่สิบ วิธีการหารในข้อนี้ค่ะทุกคนบอกแล้วว่าถ้าเจอเลขศูนย์ใช่ไหมคะ ให้ตัดศูนย์ตัดศูนย์ทิ้ง อ่ะ สี่เท่าไหร่ได้หก สี่เท่าไหร่ได้หก
สี่สอง
สี่หนึ่งครับสี่หนึ่งครับครูพิมพ์
สี่หนึ่งสอง
อ่าโอเคสี่หนึ่งสี่ใช่ไหมคะ
หนึ่งครับหนึ่งครับ
เหลือเศษสอง
สองอะไรเนี่ย
อ่า สี่หนึ่งสี่ เหลือเศษสองใช่ไหมคะ สี่เท่าไหร่ได้ยี่สิบ สี่ห้า อ่าสี่ห้ายี่สิบ
ห้า
แล้วก็สี่เท่าไหร่ได้ศูนย์ ก็สี่ศูนย์ได้ศูนย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชาม อันนี้ประมาณนะ ขายโจ๊กได้ประมาณ ต่อไปเป็นค่าที่แท้จริงค่ะ ทุกคน ห้าพันแปดร้อยสิบ ค่ะ ทุกคนคำนวณ สามสิบห้า ให้คุณครูด้วย อ่า สามสิบห้า คูณอะไรแล้วได้เท่ากับ ห้าสิบแปด อ่า สามสิบห้า คูณหนึ่งได้ สามสิบห้า เพราะยังไงก็เกินอยู่แล้วแหละ แปดลบห้าเหลือ สาม เหลือ สอง อ่ะ ดึงหนึ่งลงมา สองร้อยสามสิบเอ็ด สามสิบห้า สามเป็นร้อยห้า ใช่ไหมคะ สามสิบห้าคูณสามได้เท่ากับหนึ่งร้อยห้า อ่ะ สามสิบห้าคูณหกดูซิ ได้สองร้อยสิบ โอเค สามสิบห้าคูณหกนะคะ จะได้เท่ากับ สองร้อยสิบ อ่ะ จะเหลือ หนึ่ง เหลือ สอง เหลือ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ดึงศูนย์ลงมา เอ๊ะ เมื่อกี้เราก็คูณแล้วนี่นา สามสิบห้า คูณเท่าไหร่ได้หนึ่งร้อย ได้สองร้อยสิบ ก็คือคูณด้วยหก
คูณหก
นั่นเอง คำตอบก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบหก ชาม ได้จริงๆคือ หนึ่งร้อยหกสิบหก ชาม
ไหว
ไหวก็บ้าแล้ว
<laughs> อ่ะ ข้อสี่เร็ว ข้อสี่ ข้อสี่ อ่ะ ข้อสี่ ข้อสี่
โดนถามว่าใหม่โดนถามว่าใหม่ไหวไหมนี่
ไหวแล้ว
อ่า
คือ
สินะ
ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ยี่สิบสี่คนร่วมกันบริจาคเงินคนละเท่าๆกันนะคะ
เอาโอเค
เพื่อไถ่ชีวิตโคเป็นเงินสองหมื่นแปดพันแปดร้อย
ลง
บาทนะคะทุกคน ผู้ใหญ่ใจดีบริจาคเงินประมาณคนละเท่าไหร่ เร็วๆต้องตอบตามการประมาณแล้วก็ต้องตอบตามความเป็นจริงนะคะ
ปิด สามพันครับ หยุดหัวเราะก่อน
อ่า หยุดก่อนทุกคนต้องเข้าสู่บทเรียนก่อนนะคะ
ปิดใหม่
อ่า โอเค ค่าประมาณที่ได้นั่นก็คือ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย ใช่ไหมคะ เราก็จะประมาณ เอ่อ เป็น สองหมื่นแปดพัน นะคะ เราจะประมาณเป็น สองหมื่นแปดพัน เนาะ ผู้ใหญ่ใจดี อ่า บริจาคเงินทั้งหมด ยี่สิบสี่ คนก็จะเป็นจำนวน ยี่สิบ นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเราจะประมาณเป็น สามหมื่น ก็ได้นะ ทุกคนก็ลงตัวอยู่นะ สามหมื่น เพราะว่าในที่นี้มันเป็นจำนวน สองหมื่นแปดพันแปดร้อย ใช่ไหม มันเป็นเลขแปดทุกคน อ่า แปด ต้องเป็น สองหมื่น เอ่อ ถ้าหลักพันใช่ไหมคะ ก็จะเป็น สองหมื่นเก้าพัน สองหมื่นเก้าพัน แต่ในที่นี้คุณครูใช้ประมาณเป็นแค่ สองหมื่นแปดพัน ก็พอเนาะ อ่า สองหมื่นแปดพัน หารด้วย ยี่สิบ ค่ะ ศูนย์ตัดศูนย์ หนึ่งตัว ข้อนี้คุณครูเชื่อว่าทุกคนหารได้เร็ว อ้าว คำตอบมาอีกแล้ว
หนึ่งพันเอ้ย
อ่า
หนึ่งพันสี่ร้อย
ศูนย์ตัดศูนย์นะคะ สอง หนึ่ง เป็นสอง แล้วก็สอง สี่ แปด แล้วก็สอง ศูนย์ ได้ศูนย์ ทั้งหมดก็ตอบเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย นั่นเอง
สี่ร้อย
อ่า ผู้ใหญ่ใจดีบริจาคเงินประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ต่อไปทีนี้เราก็ต้องมาคิดค่าที่แท้จริงค่ะทุกคน ค่อยๆคิด อ่ะ ตั้งก่อนเลย สองหมื่นแปดพันแปดร้อย นะคะ หารด้วย ยี่สิบสี่ ค่ะ ยี่สิบสี่ คูณอะไรได้ ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ หนึ่ง เป็น ยี่สิบสี่ อ่ะ ลบกันเหลือ สี่ ค่ะ ยี่สิบสี่ เท่าไหร่ได้ สี่สิบแปด อุ้ยง่ายมากเลยข้อนี้ ยี่สิบสี่ สอง เป็น สี่สิบแปด
ยี่สิบแปดสี่สิบแปด
อ่าแล้วก็อันนี้ก็เป็น ศูนย์ ศูนย์ ตอบได้เลยเท่ากับเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งพัน เท่าไหร่ หนึ่งพันสองร้อย เพราะฉะนั้นเขาก็จะเป็นบริจาคใจดีตามความเป็นจริงก็คือ หนึ่งพันสองร้อย บาทนั่นเอง โจทย์บอกว่านะคะ อ่ะ ฟาร์มเลี้ยงไข่ไก่ไข่นะคะ ผลิตไข่ไก่ได้ สามหมื่นเก้าพัน ฟอง เก้าพันหกร้อย นะคะทุกคน อ่ะ หกร้อย ฟองนะคะ จัดส่งให้ลูกค้าทั้งหมดก็คือ สิบแปด รายนะคะ รายละเท่าๆกันค่ะ คำถามถามว่าลูกค้าแต่ละรายนะคะ ได้รับไข่ไก่ประมาณกี่ฟอง และก็ได้รับไข่ไก่ตามความเป็นจริงกี่ฟองนั่นเองเนาะ อันดับแรกเราต้องคิดค่าประมาณของอ่าจำนวนไข่ไก่ก่อนนะคะ สามหมื่นเก้าพันหกร้อย นะคะ เราจะตีไปเป็น
สี่หมื่น
สี่หมื่นค่ะ
สี่หมื่น
หารด้วย สิบแปด นะคะ สิบแปด ก็คือประมาณไปเท่ากับเป็น ยี่สิบ ค่ะ
ยี่สิบ
อ่า เราเคยหารแล้วหรือเปล่านะ ยี่สิบ หารด้วย สี่หมื่น อะ หรือว่า หกร้อย อ่ะ
สองครับ
ศูนย์ตัดศูนย์ค่ะ สอง เท่าไหร่ได้ สี่ สอง สอง เป็น สี่ และบวก ศูนย์ เข้าไปอีก สาม ตัวก็กลายเป็น เท่าไหร่เอ่ย สองพัน ค่ะทุกคนวิธีการคิด วิธีการคิดถ้าเป็นจำนวนเต็มแบบนี้มันจะง่ายหน่อยคือ ศูนย์ สามารถตัดได้ หนึ่ง ตัวนะคะ อ่า เพราะว่าในจำนวน ยี่สิบ มีแค่ หนึ่ง ตัว แล้วก็ไปตัดกับ สี่หมื่น ได้แค่ หนึ่ง ตัว จากนั้นนักเรียนก็นำสองอ่ะ นำสี่ไปหารด้วย สอง ก็คือ เอ่อ สอง คูณอะไรได้ สี่ ก็คือคูณ สอง นั่นเอง จากนั้นเหลือ ศูนย์ ทั้งหมดกี่ตัว สาม ตัวใช่ไหมคะ แล้วก็เติมมาทั้งหมด สาม ตัวค่ะ ก็จะได้เป็น เพราะว่า สี่ คูณ ศูนย์ หรืออะไรก็แล้วแต่ยังไงก็ได้ ศูนย์ อยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นจำนวนเท่ากับ สองพัน นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าแต่ละรายนะคะ เขาจะได้รับไข่ไก่เนี่ยประมาณ สองพัน ฟองค่ะ ต่อไปเป็นค่าที่แท้จริงค่ะ อ่ะ ใครตอบข้อนี้ได้เร็ว
สองพันสองร้อยค่ะ
คำตอบนะคะก็คืออ่า
สองพันสองร้อยค่ะ
สองพันสองร้อย ถูกต้องข้อนี้ก็คือเป็นจำนวน สามหมื่นเก้าพัน นะคะ หกร้อย หารด้วย สิบแปด นั่นเองนะคะ หารด้วย สิบแปด สิบแปด คูณอะไรแล้วได้เท่ากับ สามสิบเก้า ได้ใกล้เคียงที่สุดก็คือคูณสองนะคะ
คูณสอง หก
จะได้เท่ากับ สามสิบหก นะคะ จากนั้นลบกันก็จะเหลือ สาม แล้วก็ดึง หก ลงมาค่ะ สิบแปด คูณสอง ก็ได้เท่ากับ สามสิบหก อ่า และที่เหลือ ศูนย์ อีกจำนวน สอง ตัวนะคะ เราก็ใส่ ศูนย์ ใส่ ศูนย์ ได้เลย ก็จะกลายเป็น สองพันสองร้อย นั่นเองค่ะ ซึ่งได้รับจริงก็คือ สองพันสองร้อย
เสร็จแล้วครับ
ฟองนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ยังไม่เสร็จค่ะ
อ่าโอเค สำหรับคนที่เสร็จแล้วนะคะ
ไม่ ครับ
ทุกคนให้เตรียมสมุดให้พร้อมนะคะ กิจกรรมต่อไปนี้ หน้าแรกอ่ะ
แฮ่ๆได้
เอ่อ หน้าแรก
เคยเล่มเดียวกับคุณแอนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช้เล่มเดียวกันค่ะ หน้าแรกนะคะ วันนี้จะได้แค่หน้าแรกเท่านั้น นั่นก็คือให้นักเรียนออกแบบหน้าปกของตัวเองค่ะ โดยชื่อเรื่องว่าโจทย์ปัญหามหาสนุกนะคะ เป็นของใคร อ่า นักเรียนเขียนไว้เลยว่าเป็นของใคร ชื่อ คำว่าชื่อของก็คือชื่อนะคะ
เป็นไว้สีหน้าครับ
แล้วก็ชั้นเลขที่ของเราให้เรียบร้อย แล้วก็ครูผู้สอน คุณครูอะไร แล้วก็เขียนชื่อโรงเรียน จะตกแต่งเป็นรูปอะไรก็ได้แล้วแต่นะคะ ตามใจนักเรียนเลย ตัวอย่างนะคะ ของ เอ่อ ตัวอย่างก็คือคุณครูโชว์สไลด์ให้ดูแล้วเมื่อสักครู่ และก็ หนึ่งหน้าให้ออกแบบแบบเต็มเต็มหน้านะทุกคน ไม่ใช่ว่าเว้นไว้ให้หนึ่งหน้า แล้วหนูออกแบบมาสามบรรทัดอย่างเงี้ย ไม่ได้นะคะ ต้องออกแบบให้เต็มหน้าหนึ่งหน้า เพราะคุณครูบอกแล้วว่าให้หนูเว้นไว้
คุณครูครับ
สามหน้า
ครูพิมพ์ครับ
ตรงนี้ได้ไหมครับ
ช่องว่างตรงเนี้ยครับ ให้เขียนตรงนี้หรือเขียนหน้าใหม่ครับ
อ๋อ ข้างล่างเหรอ
ใช่ครับ
ขอเป็นหน้าใหม่ได้ไหมคะ
เขียนหน้าใหม่
ขอเป็นหน้าใหม่ได้ไหมคะ
โอเคครับเขียนหน้าใหม่ใช่
อ๋อครับ
โอเคค่ะ
ไหมครับเขียนวันที่ไหมครับ
วันที่ไม่ต้องค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเขียนในอีก
งั้นตอนตกแต่งวาด
เว้นไปสามหน้า
ช่องหนึ่ง
รูปหรือระบายสีด้วย
เหรอครับครูพิมพ์
ใช่เว้นไว้สามหน้าค่ะ
ได้ไหมคะ
มีคำถามอะไรอีกไหมคะสำหรับหน้าแรก
หนูมีค่ะ
อ่ะ
ผมทำอันนี้นะครับ หน้าหน้าที่สาม
ได้ค่ะ ติวเตอร์เข้าใจไหมคะ
อ่อย
มีใครอีก มีใครอีก
ลืม
คุณครูคะสามารถพิมพ์รูป
ตอนตกแต่งระบายหนูระบายสีด้วยได้ไหมคะ
ได้ไหม
อ่าใช่ค่ะ ระบายสีด้วย ตกแต่งให้สวยงามนะคะ
ไม่เราตามครู
เอาสวยงามที่สุดในโลกเลยนะ
ครูพิมพ์ครับ ผมอยากรู้ว่าเว้นไปสามหน้าเราค่อยเขียนหน้าที่สี่หรือเขียนหน้าที่สามครับ
ค่ะ เว้นไว้สามหน้าใช่ไหมคะ ก็คือหน้าแรกเป็นหน้านี้แล้วหน้าที่สองจะมีโจทย์ให้ แล้วก็หน้าที่สามก็จะมีโจทย์ให้ อ่า ก็คือเว้น
อ๋อคือหน้าแรกเป็นหน้าที่ครูพิมพ์ให้ดูใช่ไหมครับ
ใช
ก็คือ
่ใช่ใช่
เดี๋ยวนะครับครู
โอเค ใช่ใช่
ครูครับ หน้าที่สองมันใช้กี่บรรทัดครับเนี่ย
ใช้เต็มหน้าเลยค่ะ หน้าที่สอง เพราะเป็นโจทย์ประมาณห้าบรรทัด
ให้ตามให้ทำตามที่ครู ครูพิมพ์แชร์ใช่ไหมคะ
เอ่อคำใช่ไหมลูกอ่ะ
ออกแบบเองใช้เขียนโจทย์ปัญหาสนุก
ใช่ ใช่ใช่ใช้คำเหมือนของคุณครูเลย โจทย์ปัญหามหาสนุก แต่ว่าหนูต้องออกแบบของหนูเองนะ หน้าปกของหนูอะระบายสีให้เรียบร้อยนะคะ ใครเสร็จหน้าแรกแล้วส่งคุณครูได้เลยนะคะ ถ้าเสร็จหน้าแรกแล้วส่งที่คุณครูได้เลยโดยตรง
ส่งส่งที่ ส่งที่ส่งงานปสี่ใช่ไหมครับส่งที่ส่งงานปสี่ใช่ไหมครับ
อ่ะ ส่งที่คุณครูได้เลยโดยตรงนะคะ ใช่ใช่ ส่งมาเลยเพราะว่างานนี้คุณครูจะเก็บคะแนนแบบไม่หักนะคะ เพราะฉะนั้น พยายามทำให้เต็มที่นะคะ จะไม่หักใดๆทั้งสิ้น
หนูอะค่ะเครื่องที่หนูมีไลน์ครูพิมพ์หนูส่งทางไลน์ส่วนตัวครูแอนแล้วให้ครูแอนครูได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้
ครูพิมพ์ครับผมส่งที่ส่งงานปสี่นะครับ
ได้ได้
งั้นหนูส่งที่ครูเทพเลยนะคะ
ส่งที่ไหนก็ได้ อย่าเพิ่งถาม
ส่งที่บ้านได้เหรอ
<laughs> อ่ะนั่งรถมาส่งคุณครูเลยมา
อยู่ที่ไหนครับ
ไปเลย
ไปเลย
<laughs> ไปเรื่อยอ่ะปสี่อ่ะไปเรื่อยฮะ
สวัสดีครับคุณครูพิมพ์
โอเคหน้าแรกเสร็จแล้วนะคะอ่ะฝากไว้หน้าแรกเท่านั้นแล้วเดี๋ยววันจันทร์นะคะเรามาเจอกันในหน้าที่สองค่ะกับหน้าที่สามค่ะทุกคน และก็อ่ะเรื่องต่อไป จะเป็นเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามตอนต่อไป <laughs> โอเคนะคะอ่ะอันนี้เรียบร้อยนะ
เย้ได้กันบ้านหน้าเดียว
ใช่หน้าเดียวค่ะ แต่รู้สึกเวลามันไปไวมากเลย
ดี
คนทักทายนะคะ อ่ะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ และก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะคะ อ่ะ ที่ช่วยพูดกันจนหมดคาบนะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆค่ะ <laughs> ดีไหมคะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
อ่าดีไหมคะโอเค อ่ะ เอาใหม่ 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 เราจะคัดตรงนี้ออก เราต้อง
ไม่เป็นไรครับเรื่องเล็กน้อย
<laughs> เออ เราไป เราเอาความเดียวใช่ไหมคะทุกคน โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ในชั่วโมงนี้ สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ครูพิมพ์ครับครูพิมพ์ดูหน้ายาหยีสิครับ